สวัสดีช่องทางรับเหมาตัดเสาเข็มทุกท่านนะครับ วันนี้มาตัดเสาเข็มหน้างาน อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ช่วงตรงนี้เป็นช่วงเริ่มต้น 14 คู่ 28 ต้นนะครับ ช่วงหัวนั้นจะอยู่ประมาณ 40 กว่าต้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เริ่มต้นตัดเสาเข็มยังไงนะครับผม ไปชม ตอนนี้กำลัง กรีดหินเจีย 9 นิ้วนะครับ รอบต้นเพื่อที่จะได้ระดับได้แนวนะครับ อันนี้ก็กำลังสกัดนะครับ ตัดด้วยใบหินเจีย 9 นิ้วนะครับ พอกรีดรอบต้นเสร็จนะครับ เราก็ จะทำการใช้สกัดเพื่อทุ่นแรง ได้ทั้งวันนะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ตรงนี้จะเป็นใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ ไฟฟ้าไม่มีครับ นะครับก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสกัดเสร็จแล้ว เหลือแต่เก็บหัวเสาเข็มให้เรียบร้อยนะครับ เก็บหัวเสาเข็มความหมายก็คือว่าเราใช้สกัดไฟฟ้าแต่งให้เสมอ บ่าหรือเสมอรอยตัดที่เราได้กรีดแล้วนะครับ เสมอรอยตัดที่เราได้กรีดแล้ว ก็ หน้างานตรงนี้จะมีเสาเข็มอยู่ทั้งหมดประมาณ 300 กว่าต้นนะครับ160 คู่ ตอนนี้ก็ตัดแล้วแมคโครเกียร์ลงแล้วครับผม ก็เหลือแค่เก็บรายละเอียดก็คือว่า แต่งหัวเสาเข็มที่มันสูงนะครับ ที่มันสูงขึ้นมาจากรอยตัดเรา ตรงนี้ก็ต้อง สกัดย่อยออกนะครับตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ เข็มนี้จะ เหลือบางทีก็30 เซน40 เซนเข็มเล็กของเนี้ยนะเข็ม A นะเข็ม B นี่จะเป็นคลองเพชรบุรีนะครับ ไหลลงมาจากเขื่อนแก่งกระจานนะครับ ตัดเสาเข็มก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมาย รายละเอียดก็พอเข้าใจ คุยกันได้สนใจงานตัดเสาเข็มไม่ว่าจะเสาเข็มเขื่อนป้องกันตลิ่งพัง เสาเข็มก่อสร้างอาคารตึกเข็มเจาะเข็มตอกเข็มไมโครพายเข็มไอเข็มเหลี่ยมตัดทุกชนิดนะครับ สอบถามราคาก่อนได้ครับจองคิวได้ ไปได้ทุกจังหวัดยกเว้น3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ จะเป็นต้นยางนาจะเป็นต้นใหญ่นะครับ อันนี้เสาเข็มที่เขาจะตอกปิดช่วงหัวสุดท้าย ไว้รถขึ้นรถลงไปทำงานเรียงหินข้างล่างนะครับ ตอนนี้ทางก่อสร้างก็เตรียมแบบเตรียมอะไรไว้ที่จะเทแล้วนะครับ ช่วงหัวนี้จะเหลือประมาณนี้นะครับ สนใจงานตัดเสาเข็มติดต่อได้นะครับผมคุยกันได้ครับ สอบถามจองคิวก่อนได้นะครับผม ยินดีให้บริการทุกๆท่านนะครับ งานเล็กงานใหญ่คุยกันได้นะครับงานน้อยเราเหมา งานเยอะเราคิดเป็นต้นนะครับ ราคาก็มาตรฐานนะครับผม มีตามความเหมาะสมอยู่ที่ผู้ว่าจ้างกับ ผู้รับจ้างคุยกันนะครับ มาชมกันนะครับว่าเสาเข็ม ที่เขาตอกลงไปเนี้ยมันยาวกี่เมตรนะครับ นี่นะครับเป็นเสาเข็ม ช่วงที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นช่วงเป็นบ่าจากหัวลงมาประมาณ4เมตรถึง5เมตรนะครับ4เมตร50ประมาณนี้นะครับถึง5เมตร มีช่องบ่าไว้เพื่ออะไร มีช่องบ่าไว้เสียบแผ่นนะครับ ไว้เสียบแผ่นเพราะว่า ด้านนอกอ่ะ ด้านนอกที่เราเห็นกันนะอยู่ข้างหลังผมนั่นน่ะ เราจะเสียบแผ่นไปจนถึงพื้นดินหรือต้องขุดดินลงไปอีกนะครับ อยู่ประมาณ3 ถึง 4แผ่นนะ4แผ่นนะครับ4แผ่นมาจนถึงตรงนี้นะครับ4แผ่น นี่นะครับผม ทำบ่าตรงนี้มาเพื่ออะไรทำบ่าตรงนี้มาเพื่อให้ปั้นจันครอบ หัวครอบที่ลูกตุ้มจะตอก หัวครอบก็จะจมอยู่ประมาณนี้นะครับครึ่งหนึ่งนะครับ และทำไมเขาไม่ทำมาบ่าแค่นี้ ทำมาบ่าแค่นี้เพื่อ ง่ายต่อการตัดเสาเข็มนะครับหากเสาเข็มตอกได้เสมอบ่าช่างตัดเสาเข็มก็จะตัดได้ไวกว่าเจอปีกตัวนี้นะครับ เขาจะไว้เหล็ก70เซนนะครับ เพราะว่าคานมัน70เซน70เซนบางทีเขางอฉากเพื่อให้เกิดความแข็งแรง แล้วถ้าเกิดว่าเสาเข็มมันตกลงหรือตอกไม่ลง เหลือประมาณนี้ หรือเหลือประมาณนี้ ก็ต้องตัดอยู่ดีนะครับให้เหล็กเหลือ70เซนหรือ40เซน50เซนแล้วแต่จะหน้างานนะครับเพราะว่า เขาไม่ได้เทสทุกจุด จะไม่สามารถรู้ได้ว่าตรงไหนจะตอกลงหรือไม่ลง ตามทฤษฎีของเขาผมก็ไม่ได้เรียนมานะครับเท่าที่ผม คิดดูก็น่าจะประมาณนี้บางทีเขาเทส30เมตร เว้นที50เมตรระยะ สมมุติว่าบางทีระยะมัน100เมตรเขาอาจจะเทสหัวกลางท้ายนะครับ หัวกลางท้ายว่าสามารถประเมินดูแล้วมันตอกลงไป ได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวเขาประเมินดูเองอันนี้ผมแค่เบื้องต้นแค่อธิบายตาม พอรู้นิดหน่อยนะครับ เสาเข็มมาดูกัน เป็น I 30 คูณ 50 ยาว 15 เมตรนะครับ ยาว 15 เมตร 4 DB 25 มัน BB 25 นะ 4 DB เขียนว่า DB 20 แต่ที่จริงแล้วมันเป็น DB 25 นะครับ DB ยาว 4 เมตรนะครับ ผลิตเมื่อวันที่ 4 เดือน 9 2566 ก็ปีนี้นะครับผม นี่ครับ เสาเข็มตรงเปียบเลยครับ เดี๋ยวไปชมกัน สวยงามตาม อยู่ได้ครับ อากาศเย็นดีครับ ขอร้องอย่างเดียวฝนอย่าตกครับ จากนั้นก็จะเหลือช่วงหัวสุดท้าย พรุ่งนี้ผมก็เสร็จแล้ว จบสายงานนี้นะครับ สนใจสอบถามงานผมมาได้ครับ ตลอดเวลาครับ ไม่จำเป็นว่าต้องโทรแต่ตอนกลางวันนะครับ กลางคืนก็ทักมาได้ ถ้าไม่สะดวกคุยก็คุยแชท message ไลน์อะไรก็ได้ ถ้าโทรก็โทรช่วงไม่เกิน 4 ทุ่มอะโทรได้งานได้งานด่วน เพราะว่า แต่ละวันผมจัดงานไว้ตั้งแต่สมมติว่างานมีพรุ่งนี้ใช่ไหม ผมจัดงานเตรียมงานไว้แต่วันนี้แล้วครับ เพราะว่าเราไม่สามารถจัดงานภายในเร่งด่วนจนได้นะครับ เพราะว่างานมันเยอะ เราต้องนัดทางหน้างานทีมงานเจ้าของงานไว้ เพื่อพรุ่งนี้เขาจะจัดเตรียมอะไรรอเราได้ช่วยเราได้นะครับ มันก็อาจจะได้นะ ถ้าคนมีทีมว่างจริงนะครับ ก็เสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผมจะเป็นเข็มก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งพัง ริมแม่น้ำทั่วไป ที่จะเห็นเขาก่อสร้างเขื่อนได้ ก็ต้องเป็นที่น้ำมันวังวนเซาะตลิ่งตรงทางโค้ง ที่น้ำมันไหลมาจนแรงวนเซาะน้ำไปเรื่อยๆ ตรงไหนที่จะเกิดความเสียหายมากที่สุด เขาก็จะทำตรงนั้นก่อน แล้วโครงการก็จะต่อเนื่องกันไป ตรงไหนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับ เขาก็จะทำก่อนนะครับ คลิปนี้ผมก็จบไว้นะเพียงเท่านี้นะมีประโยชน์นะครับ หรือว่าท่านใดต้องการติดตามผลงานผมนะครับ ก็มีให้ชมได้ทุกวันนะครับ ทั้งมีสาระแล้วก็ไร้สาระเพื่อความบันเทิงและความรู้ แล้วก็การใช้ชีวิตในประจำวัน ก็คลิปไหนท่านดูท่านเลื่อนดูได้เลยครับ คลิปไหนท่านไม่ชอบ ท่านก็กดผ่านได้นะครับผม ก็มีคลิปมากมายให้ชมหลากหลายสไตล์ หลากหลายมุมมองก็เลือกดูเอานะครับผม อันไหนเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามรับชมเพื่อในการพัฒนาในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอวางไว้นะเพียงเท่านี้นะครับ กราบขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมทั้งที่มาใหม่แล้วก็ทั้ง FC ติดตามอยู่ประจำแล้วนะครับ สวัสดีครับ